จริงๆ ถ้าเกิดพูดว่าอะไรเป็นอาชีพมันก็ไม่สนุกขนาดนั้นนะเนาะแต่แบบนี้ออนรู้สึกว่ามันก็เป็นงานนะคะ แต่ก็ยังเป็นงานที่แบบออนยังสนุกไปกับมันด้วยอยู่อะการที่เขามองว่าเราไร้สาระทำอะไรก็คือเพราะเขาไม่เข้าใจเราเท่านั้นเองแหละค่ะหลายตัวอาจจะแต่งแนวเซ็กซี่นิดนึงแต่ว่าเราก็คอสเพลย์เราไม่ได้ถ่ายว่าบิวอะไร แต่เราก็ค่อนข้างได้รับข้อความมาเยอะนะคะ ว่าแบบเซตนี้เห็นไหมหรือว่าขายไหมอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะ onnies ค่ะ ตอนนี้ทำคอสเพลย์เป็นหลักนะคะ ทั้งแต่งเองด้วยแล้วก็ตัดชุดให้คนอื่นด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้คอสเพลย์มันก็เติบโตขึ้นมากๆ จากที่เมื่อก่อนนี้ต้องแอบแม่ตัดชุดอะไรเงี้ย แอบแม่ซื้อของอะไรเงี้ยตอนนี้ก็แบบเปิดเผยค่ะ ไม่มีใครห้ามได้ มันเป็นอะไรที่แบบสิ้นเปลืองนะจริงๆ ถ้าไม่รู้สึกว่ารักจริงๆ มันก็ยากที่จะทำได้นานนะคะ ชื่อเล่นจริงๆชื่อออนค่ะ แล้วก็มันมาจากตอนที่ออนเล่นเกม เวลาเล่นเกมเนี่ยมันตั้งชื่อแค่ว่า ON ไม่ได้ใช่ไหม อย่างน้อยต้องใช้ตัวหนังสือสักประมาณ6ตัว ก็เลยพิมพ์อะไรก็ได้อะแค่นั้นแหละ จริงๆ ไม่ได้มีเหตุผลพิเศษอะไรเลย
โอเค
ตอนแรกก็งงกัน อ้าวทำไมเขามาเรียกเราพี่สาว เราก็เพิ่งรู้แบบ อ๋อ มันเป็นความหมายเดียวกับเกาหลี
Onnies.
คุณ Onnies เนี่ยเริ่มต้นเข้าสู่วงการคอสเพลย์ได้ยังไงครับมันเกิดขึ้นจากอะไร
ก็เพราะว่าเล่นเกมเนี่ยแหละค่ะ เวลาเล่นแล็กมันจะมีกิลด์ใช่ไหมคะ เราค่อนข้างสนิทกันมากเลย แล้วก็คิดว่าถ้าเราได้เจอ meeting กันจริงๆสักทีก็ดี ถ้าเจอเฉยๆมันก็น่าเบื่อก็เลยแต่งคอสกันด้วยค่ะ ตอนนั้น
นะ
ชุด Priest ค่ะ เพราะว่าเราชอบเล่น Priest แต่เพื่อนเราจัดเต็มกว่า มันคอสนั่น บิ๊กฟุตตัวที่เป็นหมีชมพูอ่ะ มันจัดเต็มจริงเราแบบ oh my god จริงๆตอนเด็กๆเป็นคนขี้อายค่ะ อารมณ์นึกถึงแบบเด็กๆที่แบบไม่ค่อยกล้าคุยกับคนอื่น วันๆก็นั่งเล่นแต่เกมอะไรอย่างนั้นสิ แต่แบบการคอสเพลย์เนี่ยมันทำให้เราแบบได้เป็นตัวละครอีกตัวนึง ได้รับบทบาทนึง ได้เป็นอะไรที่เราอยากเป็นนะคะ ถ้าเกิดสังเกตตัวละครที่ออนคอสเพลย์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงแนวที่แบบเก่ง ผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเอง พึ่งตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็น character ที่ออนอยากเป็น จริงๆ ถ้าเกิดพูดว่าอะไรเป็นอาชีพมันก็ไม่สนุกขนาดนั้นเนาะ แต่แบบนี้ออนรู้สึกว่ามันก็เป็นงานนะคะ แต่ก็ยังเป็นงานที่แบบออนยังสนุกไปกับมันด้วยอยู่อะบอกตามตรงคอสเพลย์สำหรับออนคนอื่นอาจจะรายได้ดีออนก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ก็อยู่ได้ แล้วก็มันได้ทำส่วนอื่นที่ support เกี่ยวกันด้วยค่ะสำหรับคนดูอาจจะมองแค่ว่ามันเป็นการถ่ายรูปเซ็กซี่อะไรอย่างงี้ป่ะ มันไม่ใช่ มันมีอะไรเยอะมากอะอย่างเช่นแค่ของตัวออนเนี่ย หน้าก็ต้องมี makeup แล้ว แล้วใช่ว่าทุกคนจะแต่งหน้าเป็น ก็ต้องมีช่างแต่งหน้า หรือว่าวิกออนก็ทอเองไม่ได้ ก็ต้องซื้อวิก แล้ววิกไม่ใช่ว่าซื้อมามันจะแบบสวยเป๊ะใส่ได้เลย มันต้องมีคน เซตวิกขึ้นมาอีกไม่ใช่ว่าทุกคนทำได้ชุดก็ไม่ใช่ว่าซื้อกดสั่งในเน็ตเอามันไม่จบแค่นั้นมันก็ต้องมีขั้นตอนการตัดเย็บมีการซื้อหรือแม้กระทั่งการซื้อก็ต้องรู้ว่าแบบอันไหนมันเหมาะกับเราหรือว่าได้มาแล้วชุดมันอาจจะไม่พอดีกับเราก็ได้เราต้องแก้ถ้ามองให้มันแบบลึกซึ้งเข้าไปมันมีอาชีพซ่อนอยู่ในนั้นเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่มองว่าคอสเพลย์เป็นเรื่องไร้สาระคือเราก็ต้องเข้าใจว่าแต่ละคนมันก็มีความแตกต่างกันนะคะอย่างออนที่แบบอาจจะไม่เข้าใจวงการอื่นๆเราก็จะมองว่าเขาทำอะไรเราก็เลยคิดเหมือนกันว่า การที่เขามองว่าเราไร้สาระทำอะไรก็คือเพราะเขาไม่เข้าใจเราเท่านั้นเองแหละค่ะก่อนหน้านี้นึกถึงย้อนกลับไปเด็กๆพอเราเห็นว่าแบบพ่อแม่ไม่เข้าใจเราก็แบบยิ่งไปแอบไปทำอะไรเงี้ยเขาก็ยิ่งแบบแอนตี้อะไรเข้าไปใหญ่แต่แบบพอออนคอสเพลย์แล้วก็บอกเล่าว่าเราทำอะไรบ้างเราไปที่ไหนเราได้อะไรกลับมาบ้างพอเขาเข้าใจว่าเราทำอะไรเขาก็ยอมรับมากขึ้นค่ะก็เลยรู้สึกว่าคนที่เขามองว่ามันเป็นไร้สาระเนี่ยเพราะเขาไม่เข้าใจเรานะเราคิดว่าทุกคนมันก็มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้อยู่แล้วตราบที่ไม่ได้ทำให้คนอื่นลำบากการที่เราคอสเพลย์เนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเราที่จะคอสเพลย์แล้วก็มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณถ้าคุณจะไม่ชอบถ้าคุณไม่ชอบก็คุณก็อยู่ในที่ของคุณคุณก็อย่าละลานเราอะไรอย่างนี้ดีกว่าอยากให้เขาเปิดใจเรื่องยอมรับเรื่องความแตกต่างมากกว่าว่าคุณก็คงมีงานอดิเรกเราเองก็อาจจะไม่เข้าใจฉันก็มีงานอดิเรกของฉันที่คุณก็ไม่เข้าใจก็เท่านั้นเองค่ะเรื่องที่อยากให้คนนอกเข้าใจมากที่สุดนะคะออนไม่ได้คาดหวังว่าเขาต้องมา into ว่าออนคอสอะไรเป็นอะไรเลยออนแค่อยากให้เข้าใจว่าคอสเพลย์เนี่ยมันเป็นงานอดิเรกงานนึงเท่านั้นเองนะคะออนไม่ได้แต่งคอสตลอดเวลาค่ะอย่างเช่นแบบเรามีเพื่อนที่แบบเขาไม่ได้ชอบการ์ตูนชอบเกมอะไรแต่แบบเขาเห็นรูปเราแต่งตัวแต่งหน้าสวยๆอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบมาถามว่าแบบเธอทำไมเวลาเธอมาทำงานปกติอ่ะเธอไม่แต่งตัวแต่งหน้าแบบนี้มั่งอ่ะมาแต่งแบบนี้มั่งสิคือเราไม่ได้แต่งคอสเพลย์ตลอดเวลาไงแล้วก็เราไม่ชอบแต่งหน้าด้วยเราแค่ต้องแต่งเพราะว่าเราจะแต่งคอสเพลย์เพื่อให้เหมือน character มันก็ต้องแต่งหน้าแต่งตัวให้เหมือนใช่ปะเขาเข้าใจเป็นว่าเรา24ชั่วโมง <laughs> ก็อยากให้มองว่ามันเป็นแค่งานอดิเรกงานหนึ่งเท่านั้นเองไม่ได้แบบว่าเราต้องใส่ชุดนั้นตลอดเวลาค่ะ
แล้วมีคนเคยแบบมาแขวะเราไหมแบบเฮ้ยเนิร์ดจังเลยว่ะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็เป็นเนิร์ดไงก็ฉันเป็นเนิร์ดโอ้โหคือส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเพราะแบบภาพที่เราคอสเพลย์หลายๆภาพเนี่ยมันก็ทำให้เราดูแบบอาจจะดูเป็นคนแรงๆใช่ป่ะดูเป็นคนกล้าเปิดเผยอะไรซึ่งจริงๆถ้าเขาได้รู้จักเราจริงๆเราก็เป็นแค่เนิร์ดคนนึงนั่นเองค่ะที่ชอบแต่งคอสเพลย์
ผมก็เป็นเนิร์ดผมก็ยอมรับตัวเองว่าเป็นเนิร์ดผมเป็นเนิร์ดเกมอะไรเงี้ยแต่ว่าเนิร์ดที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าต้องใส่แว่นแบบผมไม่สระอะไรอย่างงี้ถูกไหมแต่จริงๆแล้วเราก็แค่แบบชอบอะไรบางอย่างที่
ผมไม่สะมันเกี่ยวกับความสะอาดค่ะ
<laughs>
อย่าเอาคำว่าเนิร์ดไปรวมกับความไม่สะอาดค่ะ
<laughs>
สำหรับคำถามที่ตะกี้ถามมาว่าเราเริ่มแต่งคอสเพลย์แนวเซ็กซี่ตั้งแต่เมื่อไหร่พอเราเจอคำถามนี้เราก็บอกตามตรงเราก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยเหมือนกันว่าเราเริ่มแต่งแนวเซ็กซี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เลือกตัวละครที่แบบว่าเฮ้ยตัวนี้มันดูเซ็กซี่ดีอะเราเลือกมาจากแบบว่าเราชอบตัวนี้จังอาจจะเป็นเพราะว่า type ที่เราชอบมันเป็นแนวเซ็กซี่อยู่แล้วเลยไม่ได้คิดว่าเราต้องเริ่มคอสเซ็กซี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะว่าออนก็เริ่มแต่งตัวละครแนวผู้หญิงมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วสำหรับคำว่าเซ็กซี่เนี่ยมัน definition คือยังไงอะต้องเปิดอกต้องโชว์อะไรโชว์ขาอะไรอย่างนี้หรอคำถามมันค่อนข้างชี้จูงไปว่าเราเริ่มแต่งโป๊ะๆตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรหรือเปล่าที่คืออยากถามเราไม่ได้เลือกว่าเฮ้ยตัวนี้นมใหญ่ดีอะชอบคอสมานมใหญ่มากคอสเลยไม่ใช่เฮ้ยเราชอบตัวเนี้ยก็เลยคอสจริงๆเรารู้สึกว่าความเซ็กซี่บางคนที่แบบแต่งปิดมิดชิดหมดเลยแต่แบบโพสท่าเซ็กซี่หรือ inner เซ็กซี่มันก็เซ็กซี่ได้ตัวที่แบบชุดเปิดมากแต่แบบด้วยขาเขามันไม่เซ็กซี่นึกขึ้นได้ตัวหนึ่งอย่างมิสซิลิอย่างเงี้ยชุดเขาเปิดแหวกอกเลยใช่ไหมแต่ด้วยขาเขาไม่ได้เป็นสาวเซ็กซี่อ่ะมันจะดูแบบน่ารักอะไรมากกว่า
Demon Slayer
ถ้าคนที่เข้ามาพิมพ์มาแบบหื่นกระหายมาเลยเราก็จะแบบบล็อกค่ะหลายตัวอาจจะแต่งแนวเซ็กซี่นิดนึงแต่ว่าเราก็คอสเพลย์เราไม่ได้ถ่ายว่าบิวอะไรแต่เราก็ค่อนข้างได้รับข้อความมาเยอะนะคะว่าแบบเซตนี้เห็นไหมหรือว่าขายไหมอะไรเงี้ยขาย อะไรเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าเราก็ชัดเจนมากว่าเราคอสเพลย์การที่เราจะเอาข้อความของคนที่เขาไม่ได้รู้จักตัวเราข้อความที่เขาแบบใช้เสี้ยววินาทีในสมองของเขาเดียวมาคิดให้เรารู้สึกหนักใจเนี่ยแล้วเราจะเก็บเอาสิ่งนั้นมาทำให้เราเครียดทำไมถ้าเรายิ่งไปให้ความสำคัญกับเขามันก็จะทำให้เราบั่นทอนตัวเราเองมากกว่าเราจะไปให้ความหมายให้คุณค่ากับคนที่เขาไม่ได้ให้คุณค่ากับเราทำไมค่ะสำหรับคนที่ติดตามผลงานมาตลอดนะคะออนขอขอบคุณจริงๆนะคะมันเป็นกำลังใจดีๆมากอะที่ทำให้ออนได้คอสเพลย์ต่อไปเรื่อยๆอะค่ะสำหรับออนนะคะการคอสเพลย์เนี่ยก็คือการได้เป็นอะไรที่เราในโลกความจริงเป็นไม่ได้มันเหมือนเป็นตัวตนเราอีกตัวตนนึงที่เราสามารถทำได้อะค่ะดังนั้นเรารู้สึกว่าถ้าเราอยากลองทำอะไรอยากคอสอะไรลองทำเลยค่ะ ไม่มีผิด